สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมา paint โมเดลนะครับ เป็น minifigure จากบอร์ดเกม Dead by Daylight นะครับ มันจะเป็น figure เล็กๆ แบบนี้นะฮะ นี่ อันนี้ผมก็ paint ไปแล้ว ผม paint ไปหลายตัวแล้ว นี่นะครับ อันนี้เป็นโมเดลที่ผม paint เสร็จแล้วนะครับ พวก minifig พวกนี้ก็คือใช้เล่นกับบอร์ดเกม Dead by Daylight นะครับ paint ไปได้แล้วทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คน อันนี้เป็นฝั่งเอ่อ Survivor ยังไม่ได้ paint นะ ผม paint ไปแต่ฝั่ง Killer นะครับ Killer ทั้งหมด สี่ ตัว ยังเหลืออีก สอง ตัวนะครับ และสีที่ผมใช้นะครับ นั่นก็คือสีไทโทนนะครับ ผมซื้อมาเป็นเซตสิบสอง สีนะฮะ เป็นเซตสีสดใสหน่อยนะครับ ไม่ได้แบบมืดหม่นนะครับ เอ่อ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอามาผสมเองนะครับ ถ้าซื้อเป็นสีหม่นนะถ้าอยากได้สีแบบสดใสมันจะผสมมาให้ใสไม่ได้ แต่ถ้าซื้อแบบสีสดใสอะแล้วเราเอาไปผสมให้มันหม่นนะผสมดำผสมอะไรเข้าไปนิดๆหน่อยๆอะเดี๋ยวมันก็จะหม่นแล้วนะฮะ เออคือโมเดลตัวดั้งเดิมของมันไม่ได้มีสีมาให้นะเนี่ย โมเดลของมันก็จะเป็นแบบนี้ อืม เป็นสีเดิมๆแบบเป็นพลาสติกอะนะ ขั้นแรกเดี๋ยวเราต้องมาพ่นรองพื้นก่อนนะฮะ รองพื้นที่ผมใช้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ผมใช้เป็นสีดำนะ เพราะว่าเวลาแบบซอกลึกๆซอกอะไรเงี้ย เวลาเราเอาพู่กันเก็บเข้าไปไม่ได้ มันก็ยังแบบดูไม่โป๊ะนะ อันนี้เป็นภาพต้นแบบนะครับ ภาพต้นแบบที่จะใช้ในการ paint นะครับ และตัวที่เราจะ paint ในวันนี้นั่นก็คือตัวนี้นะฮะ อันนี้คือพ่นรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไม่พ่นรองพื้นอ่ะ สีมันจะไม่ติดนะ จะทำให้ paint ยากขึ้นนะครับ ที่ผมจะทำเลยก็คือรองพื้นก่อนนะครับ รองพื้นด้วยสีไม่ต้องแบบไล่เฉดสีไม่ต้องอะไรนะ เออ ผมลองมาหลายเทคนิคแล้ว อันนี้ผม paint เองแบบมั่วๆเลยนะฮะ paint แบบไม่มีหลักการอะไรอ่ะ เออ paint แบบตามความเข้าใจของตัวเอง อยาก paint อะไรก็ paint เพราะว่ามันเป็นโมเดลของเราอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยจัดมั่วๆเลยผสมสีอยากผสมอะไรก็ผสมไปเลย เห็นไหม ผมใช้สีที่มันสดใส เวลาจะทำให้มันหม่นมันก็จะง่ายหน่อยเอ่อ คือที่เรา paint เนี่ยเราต้องการเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะฮะ <laughs> เวลาแบบบอร์ดเกมเนี่ยที่มี minifig แล้วเรา paint มันเนี่ย มันจะแบบเวลาเล่นเราก็จะมีความฟินเพิ่มมานะฮะ ยิ่งไอ้บอร์ดเกม Dead by Daylight เนี่ยคือ figure ถ้าไม่ paint figure มันจะเหมือนกันแบบเหมือนกันเกือบทุกตัว คือแยกไม่ค่อยออกนะฮะ มันไม่ได้มีแบบสีแยกอะไรมาให้เหมือนเกมอื่นๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง paint นะครับ ตอนแรกก็ไม่กะจะ paint หรอก พอ paint แล้วก็เออเพลินดีก็ยาวเลยนะครับ วงการบอร์ดเกมนี่แม่งสิ้นเปลืองเหมือนกันนะเนี่ย ไหนจะต้องมา paint ไหนจะต้องมา ซื้อสีกว่าจะได้เล่นนี่ ลำบากลำบนเอาเรื่องเหมือนกันแฮะ นี่นะครับ paint มาได้ประมาณนี้แล้วนี่ ในกล้องไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะฮะ นี่แต่อันนี้ประมาณนี้ ให้ดูตัวอื่นๆบ้างดีกว่าที่ผม paint ไปนะครับนี่ครับนี่ตัวนี้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็ดูอ้างอิงจากในเอ่อ ตามอินเทอร์เน็ตเอานะครับอันนี้ แรกๆก็ paint ถูก paint ผิด paint มั่วๆไปบ้างนะครับ นี่ครับไอตัวนี้ paint paint ไปหลายรอบมากเพราะว่า paint ผิด ไม่ได้ paint ผิดอะ paint ออกมาแล้วสีมันเน่าๆนะครับก็ต้อง paint ทับใหม่ไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะรอแห้งแล้วก็ paint ทับไปนะฮะ ก็น่าจะดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้แล้วนะฮะผมก็ paint ไม่เป็นนี่ก็เป็นการ paint โมเดลครั้งแรกด้วยนะครับอันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเติมพวกคราบเลือดคราบอะไรให้ดูแบบเป็นฆาตกรมากขึ้นนะฮะ ไปลุยกันต่อ นี้ผมใช้สีดำนะครับสีดำผสมน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ ละลายน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็ทาเคลือบลงไปนะครับเห็นไหมครับ พวกลายเส้นพวก texture อะไรมัน มันก็จะชัดเจนขึ้นดูตรงกางเกงนะฮะ แล้วมันก็จะทำให้แบบว่าเห็นรายละเอียด เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเป็นวิธีการง่ายๆนะครับอืม นี่ มาถึงขั้นตอนที่ใกล้จะเสร็จกันแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับ ผมรอสีแห้งรอสีอะไรก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปที่ผมจะทำนั่นก็คือลงสีของเลือดนะครับนี่ผมลงที่ฐานไปแล้ว แล้วก็ เอาสีแดงที่มันแบบสดๆจี๊ดๆเลยเนี่ยก็ แต้มๆนิดๆหน่อยๆนะครับแต้มๆตามจุดต่างๆนะครับผมก็จะอิงภาพต้นแบบภาพนี้เป็นหลักนะครับ เราสามารถทำให้พู่กันเนี่ยแห้งแล้วก็ดรายบัตรมันเข้าไปได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มินิฟิกเกอร์ของผมไม่รู้ว่ากล้องจับเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมันเล็กมากนี่นะฮะ อยากให้ดูใกล้ๆจังเลย มันจับไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะว่ามันเล็กมากๆเลยนะครับ โอ้โห ใช้เวลา paint ก็พักใหญ่เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ